บอกพี่น้องรถเนาะว่าปลูกจังใดเห็ดจังใด
ครับผม
ช่วงหน้าหนาวแบบนี้เนี่ยนะครับบ่ได้ห่วงวิชาหรอวะ
บ่ห่วงครับ BawRom บ่ห่วงยินดีเลยครับยินดีแนะนำครับ
บู ยินดีแนะนำเลย
ครับผมอันดับแรกเลยในการเฮ็ดเห็ดฟางปัจจัยหลักสำคัญเลยที่เฮ็ดเห็ดนี่ก็คือต้องมีกากมันครับ
อืม
BawRom แม่นเอากากมันเป็นตัวเป็นวัสดุเพาะครับอย่างบ่ได้มันก็ต้องได้ลงอย่างอย่างบ่ได้ก็ลงนี่ก็ลงละหมื่นแบบนี้นะครับคือของผมผมก็ตีไว้แบบนี้นะครับ
บ่ บ่แนะนำตัวนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ BawRom ผมนายพงศิริวงศ์เตชะครับชื่อเล่นชื่อเท่ครับ
ครับบ้านอยู่ไสนี่ครับนี่
แถวบ้านเขาห้องบ้านอยู่ดงหมอกไฟน้อยครับ
บ้านดงบักไฟ
ดงหมอกไฟตำบลดงหมอกไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับผม
เวลาเฮาเพาะเห็ดนี่ช่วงนี้ละหน้าหนาวหน้าหนาวหน้าอะไรก็ย่า
ครับ
เอาวิธีการเพาะเห็ดฟางแบบโรงเรือน
ครับผม
เนาะเอาเห็ดจังใดเริ่มจังใดเว้ากันมาเลยครับ
ครับผม โอเค อันดับแรกเลยในการเฮ็ดเห็ดฟางปัจจัยหลักสำคัญเลยที่เฮ็ดเห็ดนี่ก็คือต้องมีกากมันครับ
อืม
BawRom แม่นเอากากมันเป็นตัวเป็นวัสดุเพาะครับ
บ่ เอาอื่นๆได้บ่
อื่นๆก็ได้อยู่ครับแต่อย่างเช่นฟางแบบนี้ถ้าเอาฟางเพาะแบบนี้มันผลผลิตมันได้บ่หลายครับ
เออ ต้องกากมัน
ต้องกากมัน
ไปเอามาแต่ใส่กากมันใส่ผ้าไปเบิ่งเนี่ย
กากมันนี่ตอนนี้ถ้าอยู่สกลนครนี่มีอยู่โพนแก้วครับ
บ่
ครับผมอยู่ใกล้เฮาครับ BawRom
อยู่โพนาแก้วไปซื้อมาจังใดแบบใด
แม่น ไปซื้อถ้าไปเอาเองนี่ถูกครับ
บ่เขาขายจังใด
ครับกากอันนี้ ถ้าอันนี้ไปเอาเองเนาะเขาฮ้องว่ากากดินครับ
เออ
กากดินนี่จะเป็นพวกหัวมันครับเป็นหัวมันน้อยๆที่มันลอดออกมานะ BawRom ลอดตะแกรงเขาเจ้า
อืม ครับ
ครับผมเขาสิร่อนเอาหัวใหญ่ๆไปเนาะครับไปเฮ็ดแป้ง
ครับ อืม
พวกนี้นี่มันเป็นพวกหัวดินติดดินแบบนี้ครับเขาก็ร่อนเขาก็คัดออกมานี่เขาก็มาขายถ้าเอาไปเอาอยู่โรงงานนี่ตันละร้อยครับ
อืม ตันละร้อย
ครับผมตันนึงไปแก่เอา
ไปแก้เอาเลย เอามาเห็ดจังไดบัดนี้ครับถ้าได้ตัวนี้มานี่คือเอามาเห็ดหยัง
เอามา เอามาเอามาสุมน้ำแบบนี้นะครับกากมันเพียวๆเลยเอามาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้แหละครับ
อืม
BawRom
ครับ
เอามามักครับบัดนี้มักนี่ส่วนสิมีส่วนผสมครับอันนี้ของกากดินผสมกากสดครับ BawRom
อืม
อันนี้กากมันประมาณสามตันครับ
ครับ
ที่มาผสมครับมีแกบ
หนึ่งละแกบ
หนึ่งละแกบครับแกบสามกระสอบสี่กระสอบ
ต่อ ต่อสามตัน
ต่อสามตันนี่ครับ
เออ
อ่านี่ที่เสียมาผสมเนี่ยครับ
มีแกบหนึ่งสอง
หนึ่ง สองมีขี้งัวครับ
ขี้งัว
ขี้งัวป่นขี้งัวแห้งเฮานี่ครับขี้งัวมันเป็นพงครับผมต้องแห้งซะก่อนเปียกบ่ได้
แห้งซะก่อนแม่นบ่ เปียกบ่ได้อันไม่ไหม้บ่ได้ต้อง
ครับผม อันใหม่ๆบ่ได้
ตากให้มันแห้งซะก่อน
ต้องให้มันแห้งก่อนครับ
จักกระสอบละบัดนี้
อันนี้สิใช้อยู่สามกระสอบครับ
สามกระสอบ
ครับผม
ต่อสามตัน
ต่อสามตันแล้วก็สิมีห้ำครับ
ห้ำก็ต้องใช้บ่
ห้ำกระไส้ครับ
เท่าไหร่บัดนี้
ห้ำไส้กระสอบหนึ่งครับ
สอบเดียวพอ
กระสอบหนึ่งสิประมาณยี่สิบกิโลแล้วก็มาผสมคลุกเข้าเข้ากันครับบัดนี้คลุกๆแล้วก็เกลี่ยให้เสมอครับ
เออ
กองแบบนี้บ่ได้ครับ BawRom ต้องเกลี่ยให้มันเสมอเพียงหัวเข่าครับเกลี่ยให้เป็นสี่เหลี่ยมเฮาสิเอาน้ำปุ๋ยนี่แหละครับบาดนี้ส่วนผสมเฮาสิมาเตรียมน้ำสองร้อยลิตรไว้ครับ
อืม
ผสมหยังผสมปุ๋ยยูเรียครับ
มียูเรีย
มียูเรียหนึ่งกิโลแล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอสิบห้า สิบห้าสูตรอะไรก็ได้หนึ่งกิโลแล้วก็
อืม
อี เอ็ม
เออ
อี เอ็ม สูตรใดก็ได้หนึ่งลิตรผสมกับน้ำสองร้อยลิตร
หนึ่งลิตร โอ
แล้วก็ปุ๋ยเห็ดเงินล้านปุ๋ยอาหารเสริมตัวนี้ใส่หนึ่งกิโลครับ
้ หนึ่งกิโล
ครับผสมเข้าไปแล้วก็กากน้ำตาลครับหกถึงเจ็ดกิโล
ใส่ลงไปอีก
ใส่ลงไปในน้ำสองร้อยลิตร
เพื่อให้มันเป็น อาหารจุลินทรีย์
ครับเพื่อให้เป็นจุลินทรีย์เป็นปุ๋ยที่เราสิผสมลงนี่ครับ
อืม อืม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 
แล้วก็คนกันให้มันแตกโตครับให้มันเข้ากันทิ่มไว้
บ่ต้องมักไว้เป็นบ่
ทิ่มไว้ชั่วโมงนึงครับ
อ๋อชั่วโมงเดียว
ครับชั่วโมงนึงหรือสองชั่วโมงหรือข้ามมื้อก็ได้ครับแล้วก็ไปราดตรงกองมันที่เราเขี่ยไปสี่เหลี่ยมนั่นแหละครับ
อ๋อเขี่ยไว้เป็นสี่เหลี่ยม
เอาตัก ครับผมเอาปูมาตักไปราดเกี่ย
ลาดเรียบร้อยแล้วสองร้อยลิตร
ครับผม
เบิร์ดแอดแอด
เบิร์ดแอร์แล้วแล้วก็เอาน้ำเพิ่มอีกสี่ร้อยลิตรถึงหกร้อยลิตรครับจนน้ำมันออกข้างกอง
ให้มันชุ่มแบบจนให้มันไหลออกจากข้างกองพุ่น
นี่แหละครับ แม่นครับBawRomนี่แหละครับคน
ซึมออกไป
คนส่วนมากเขาสิเขาสิมักบ่ถึงน้ำ
โอ
แล้วมันสิแห้งค้รับเฮ็ดก็ได้บ่เต็มที่ไปเลยครับแล้วก็พอเสร็จแล้วแม่นครับราดน้ำเสร็จเรียบร้อยอะไรเสร็จ
อืม
เอาผ้ามาคลุมแบบนั้นครับ
เอา
อ่า
ตัวนี้บ่
ตัวนี้ครับบ่คลุมบ่ได้ครับ BawRom เพราะความร้อนเพราะจุลินทรีย์ต้องการความร้อนในการแตกตัวเพื่อจะขยายแผ่ออกไป
เป็นหยัง จักมือครับ
สี่วันครับ
สี่มือเลย
วันทำเราไม่นับสมมติว่าวันนี้เราทำเนาะBawRom เราทำทำใช่ไหมวันนี้เราไม่นับเสร็จแล้วใช่ไหมเราคุมอะไรเสร็จเราไม่นับเรานับพรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่ง
อืม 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 อ่า
หนึ่งสองสามสี่เท่ากับหมักไว้สี่วันสามวัน
สามวัน
วันที่สี่เอาขึ้น
เอาขึ้น
เอาขึ้นลงแบบนั้นครับ
โอเคโอ้ละเอียดเลยเอาขึ้นเอาขึ้นแนวใดแบบใดขนาดจังใด
ครับบานนี้ บานนี้ในระหว่างที่เราคุมไว้แบบนั้นเนาะครับBawRom เราเฮ็ดแล้วในสี่มื้อนี้เราเฮ็ดหยังเราสิมาเอากากเอาเอาเฟืองครับ
อืม
เอาเฟืองมาห้องครับ
โอ้เอาเฟืองมาห้อง
แม่นเอาเฟืองมาห้องมาห้องอยู่ตรงนี้
ห้องหนาบ่
ห้องเพื่อบ่ให้กากมันตกห้องห้องนานี่ห้องนาช่วงนี้ครับ
เออ
เพราะช่วงนี้ความร้อนจากเฟืองที่เฮาห้องนี่มันก็สิช่วยช่วยในเรื่องของความร้อนนํ
อืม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 
ครับผมถ้าเฮาใส่นาเฮ็ดเฮาก็จะออกดีนํ
บ่
แต่ถ้าว่าช่วงร้อนนี่บ่ต้องใส่หลายปานใดก็ได้ครับอ่า
อ๋อพอให้มันอยู่
พอให้มันอยู่พอ
พอให้กากไอ้ตัวนี้เฮาเนี่ยมันอยู่มองอาหารมันเนี่ย
แม่น แม่นครับ
เออเอาเว้าอธิบายต่อบัดนี้
คือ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 ลงตัวนั้นเลยพอแล้วแล้วแล้วก็เฮาก็หดน้ำไว้ครับตอนแลงหดน้ำไว้หดน้ำให้ชุ่ม
ให้ซุ่มแต่ละชั้นบ่เวลาเฮาห้องนี่หนาขนาดจังใดซ้ำใดครับนี่ความหนามัน
ครับ แต่ละชั้น เอา เอาประมาณว่าให้ให้ให้กลางมันบ่ตกแล้วก็ห้องเพิ่มเพิ่มขึ้นหนาๆจักหน่อยครับก็ประมาณประมาณนี้แหละครับBawRom
เออ เออ
ค่าค่าค่าเฉลี่ยเป็นก้อนโล่งนี่สิใช้อยู่ประมาณสิบห้าก้อนครับเป็นเฟืองก้อนแบบนั้น
อืม
ครับใส่หลายจักหน่อย
ครับ
ครับผมแต่มันมีข้อดีข้อเสียครับการใส่ใส่เฟืองข้อดีคือลาเลอมันสิบ่ค่อยสะสมในไม้
เออ อืม
บ่ค่อยสะสมลาบ่ค่อยมากองมากวนนะครับ
อืม
คนส่วนมากที่เฮ็ดฟางใหม่ๆลาเลอสิหลายเพราะบางคนนี่ใส่ตะข่ายนะBawRomแย่งเฮานะครับเออเอาแย่งมาห้องนะBawRom
โอ้แยงเออ แยง
ลาเลอมันสิสะสมถ้าเฮาล้างบ่สะอาด
บ่โอ้ติ
มันสิเกิดผลเสียครับ
ผลเสียเลย
แม่นครับ
เอาฟางจบแล้วปึ๊บเฮาฮองฟางแล้ว
ครับผม
บัดนี้เฮาเอาขี้อันนั้นเอามาขึ้น
ครับบาดนี้เฮาหดน้ำไว้ก่อนครับBawRomหดน้ำไว้นี่ต้องหด
โอ้เฟืองน่ะหดงามเฟืองไว้ก่อน
แม่นต้องหดน้ำเฟืองไว้เฮ็ดได้จังหดถ้าบ่หดนี่เฟืองนี่มันสิเป็นตัวดูดความชื้นครับบ่เฮ็ดให้กลางมันแห้งนั่นล่ะครับ
อืม อืมอืมอืม
อ่า ถ้าเขาปูแต่กลางมันอย่างเดียวมันสิแห้งครับต้องหดน้ำตลอด
อืม อืม
แต่ของผมนี่บ่ต้องหดน้ำตลอดเพราะเฮาหดน้ำเฟืองไว้แล้วเฟืองมันมีความชื้น
อืม อืม
ครับกากมันเฮาสิบ่แห้งง่ายครับอ่า
อ๋อเออ
เฮาบ่ได้ดูแลเลยผมตัดใหญ่แล้วผมก็ไปทุกที่ของผม
เออ บ่บัดนี้ก็คือห้องแล้วเรียบร้อย
ครับ
จังใดต่อหดน้ำไว้มือจักมือ
หดน้ำไว้เช้ากับแลงครับในช่วงสี่มื้อที่เฮาทากากมันนี่ครับ
อืม อ๋ เตรียมไว้ก่อน
ครับผมเตรียมไว้ก่อน
เตรียมไว้ก่อนก่อนก่อนจากมื้อ
เตรียมไว้ก่อน สามมื้อครับBawRom หดสามมื้อเช้ากับแลง
ครับ หดสามมื้อเช้าแลงเพราะว่าเฮาก็เตรียมพร้อมกันเลย
ครับ
ทั้งกากมังทั้งหม่องนี้
ครับผม
อืมเอา
ในระหว่างที่รอกากมันพอครบสี่มื้อแม่นบ่เพื่องเขาก็เตรียมแล้วแล้วหดน้ำแล้วแล้วเอากากมันมาขึ้นครับบัด
อ่า ครับ ขึ้นนาซ้ำใดอ่ะ
ขึ้นนาแล้วแต่ช่วงแล้วแต่หน้า
เอาสมมุติว่าหน้าหนาว
หน้าหนาวใส่หนาๆเลยBawRomเพราะกากกากไอ้กากมันเนี่ยมันสิเป็นตัวให้ความร้อนครับ
บ่ โอ
นั่นแหละครับร้อนมั้นจะมีความร้อนในสั้นเพาะ
มันสิต้องใส่หนาๆเออ
ใส่หนาๆครับ เพื่อที่จะมันมีความร้อนในโรงเรือนเพราะ
มันสิผลิตความร้อน
ความร้อนในโรงเรือนให้
ในโรงเรือนให้เพราะว่าจุลินทรีย์มันก็ไปกินความร้อนมันก็เกิด
ครับ แม่นครับความ
เฮาก็เลยต้องใส่หนา
ใช่ครับ
หนาส่ำใดเอาตอนนี้
นาถ้าช่วงนี้ใส่จักห้านิ้วเลยสมมติเพื่องซ้ำนี่แม่นบ่โลเขาใส่ประมาณ
อืม ใส่ขึ้นมามีเลยแต่ถ้าเป็นช่วงปกติเด้ซะ
แม่นครับ ถ้าช่วงปกติใส่สามนิ้วสี่นิ้วพอครับผมบ่ต้องใส่หลายเขาก็มาเกลี่ยบัดนี้เกลี่ยให้มันเป็นคือแปลงผักคือโรงนั่นครับเกลี่ยให้มันเรียบนะครับ
โอ้ อืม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 เกลี่ยให้มันเรียบ
BawRom อ่าเรียบให้มันซ้ำหานิ้วมือเขาแล้วเรียบแล้วเขาก็ตบบัดนี้BawRom
อืม ตบแบบใดอ่ะ
ตบหน้ามันนี่ครับตบกากมัน
บ่ ให้มันแน่นบ่
ให้มันแน่นจักหน่อยครับบ่ต้องตบแห้งเลยครับตบตบ
อ๋อให้มันแน่นให้มันอยู่ตัว
ให้มันอยู่โตเพื่อที่จะให้กากมันนี่ค่อยๆคลายความร้อนนะครับBawRomขั้นตอนต่อไปก็คือพอตบแล้วเบิดทุกสั้นแม่นบ่ครับเตรียมขี้งัวสองกระสอบครับ
อืม อืมอืม อืม
ขี้งัวแห้งเฮานี่ครับ
อืม
แล้วก็ห้ำกระสอบหนึ่งครับก็ประมาณยี่สิบกิโล
อืม ครับ
เอามาคลุกเข้าเข้ากันในข้างนอกแล้วพอคลุกเข้าเข้ากันแล้วก็มาห้อยครับว่านทั้งหน้าแม่นครับบ่ต้องหนา
ห้วยหน้ามัน ห้วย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 
ห้อย ห้อยให้มันทั่วครับพยายามทั่วเสร็จแล้วหดน้ำครับบัดนี้หดตั้งแต่สั้นเทงก่อนหดนี่ต้องหดไล่ทางกลางออกก่อนครับ
โอ้
ไล่แต่กลางพยายามไล่แต่กลางผ่านไปผ่านมานะครับBawRom พอดีน้ำยศครับ
เออ ยศ
น้ำยศ
ถ้าเห็นน้ำยศนี่คือ
อ่าเห็นน้ำยศแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเฮามาซีดใต้น้ำบัดนี่ครับ
เอาบ่ฉีดหัวใจมัน
ซีด แม่นครับเพราะว่าเฮ็ดมันว่าทางใต้ทางเทิงเพราะว่านี่โตโตปุยนี่เฮาหดออกมากับน้ำปุยมันทะลุลงมาแม่นบ่ครับมันมาออกในใต้เพืองใต้หยังน้ำ
เออ เออ
นี่แหละครับข้อดีของการใส่เพืองน้ำออกใน้เพืองในหยังก็ได้แล้วบางเทื่อออกทางใต้ก็ได้แหละทุนคืนแหละทุนลงทุนนะ
โอ อืม อืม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 
ครับหน้าแปลงได้กำไรล้วนๆ
โอ้
ครับผมแค่นั้นแหละครับ
เข้าท่า แล้วจังไดต่อบัดนี้หดแล้วเรียบร้อย
หดแล้วเรียบร้อย
ทุกชั้นทุกหยัง
ทุกสั้น เอาโลงโลงปิดคือแบบนั้น
อืม
ปิดให้สนิทเลยครับมักไว้อีกสี่มื้อ
อืม มักไว้นี่นะ
มักในโลงนี่ครับ
ในโรงปิดฝาโลงไว้เลย
ปิดฝาโลงไว้ให้สนิทเลยครับ
ทุกชั้นทุกหยัง
เต็งเต็งไว้ให้เรียบร้อยเลยอย่าให้ลมเข้า
บ่
ครับผม
สี่มือนับไปอีก
สี่มื้อมื้อเฮ็ดบ่นับพอครบสี่มื้อจะเป็นขั้นตอนการอบไอ้น้ำต้องตอด
เอามีอบไอ้น้ำน้ำตี
แม่นครับ
เอาใส่ผ้าไปเบิ่งเนี่ย
เอาโอเคครับผม
ครับผม เอาอันนี้แม่นหยังก็อันนี้คือ
อันนี้ก็คือที่เฮาสิอบไอ้น้ำครับBawRomหลังหลังจากที่สี่มื้อที่เฮามักแม่นบ่ครับสี่มื้อเฮาสิหดน้ำตัวนั้นก่อนครับ
บ่ อืมอืม
แล้วก็ต่อเตาอบไอ้น้ำนี่ครับไปอบ
เอาบ่ต่อไปจังไดบัดนี้เอาอบเดี๋ยวถามก่อนว่าอบเพื่อหยัง
เพื่อฆ่าเชื้อลงเชื้อราที่อยู่ในกากมันครับเฮ็ดให้เห็ดคืนเห็ดบ่แซ่บถ้าเฮาอบอันนี้ละเห็ดมันสิหวานแซ่บแล้วก็เห็ดอื่นที่ที่เฮาบ่ต้องการมันก็สินอกไปครับ
อ๋อ บ่ บ่
มันสิเหลือแต่อาหารให้เห็ดเพือง
โอ
มันสิมีแต่เห็ดเพือ้งคือแบบนั้นครับBawRomมันสิบ่มีเห็ดอื่นแทรก
ต้อง ต่อไปจังไดบัดนี้
ต่อเป็นท่อเหล็กครับBawRomใส่ยางส่งน้ำก็ได้แบบนี้ครับ
ขอให้มันทนความร้อน
ขอให้มันทนความร้อนอบก็คือเอาน้ำใส่ในถังนี่ซื่อๆครับน้ำเปล่าเฮานี่BawRomครับผมก็คือคือเฮานึ่งข้าวนี่BawRom
อืมน้ำเปล่า เออ
เอาไอมันน่ะเข้าไล่ไปเข้าโรงเห็ดไปฆ่าเชื้อรา
ดังไฟไอ โดนปานใดบัดนี้
อบนี่ต้องใส่อุณหภูมิที่หกสิบองศาครับBawRom เฮาก็จะมีประหลอดเฮาก็ไปเสียบไว้ในหน้าโรงเลยครับถ้ามันฮอดหกสิบปุ๊บเฮาจับเวลาไปบัดนี้ครับเลี่ยงอุณหภูมิอย่าให้มันต่ำกว่าหกสิบนี้
โอ้ติ ให้มันอยู่นั้นก็คือจุไฟจัง
จุไฟแห้งๆ
เจ็ดสิบได้บ่
อุณหภูมิสูงแห้งออกหลายครับ
โอ้หมายถึงว่าให้อบให้ห้ามต่ำกว่าหกสิบองศา
BawRom แม่นครับเลี่ยงหกสิบองศานี่ให้ได้สามชั่วโมงครับBawRom
มันดัน ทิโท
สมมุติว่าตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับอ่าได้หกสิบองศาเฮาก็นับไปเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามปล่อยบ่ต้องจุเลย
เออ ปล่อยจุบ่ต้องจุ
ปะให้มันข้ามมือข้ามคืนไปเลยครับบัดนี้
ปะไว้แล้วบัดนี้
ปะเลยมือใหม่มาไปใส่เสื้อเฮ็ดครับBawRomบัด
เออ บ่
ครับผมเป็นการใส่เสื้อเฮ็ดเพืองบัด
ตอนนี้มีบ่เสื้อชิด
มีครับมี
ให้เบิ่งเนี่ยครับไปบัดนี้พี่น้องบ้านเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวผม มาเบิ่งเลยครับBawRom
เออ
เสื้อเฮ็ดนะครับกาสิเป็นทุงแบบนี้เลยครับเสื้อเฮ็ดเพืองเฮ็ดมาจากพวกอันนวลฝ้ายนวลหยังนะครับBawRom
อืม อืม โอ้ไฟ
ครับฝ้ายนวลฝ้ายอันนี้สั่งมาครับสั่งมาแต่กาฬสินธุ์ครับเพราะว่าผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ครับ
บ่ เอาติ
ครับผม
แสดงว่าติดต่อซื้อก็ได้ผู้ใดสนใจนะ
ติดต่อซื้อได้เลยครับเพราะราคาราคาฟาร์มเลยครับผมก็ได้ครับผม
อู้มันจังใดเขาขายแบบใดนี่
ถ้าซื้อกับผมเนี่ยมันสิก้อนก้อนนึงเนี่ยถ้ามาเอาถึงบ้านนะครับมันจะเป็นก้อนละสิบสามบาทแต่ถ้าเฮาส่งออนไลน์ส่งทั่วประเทศเนี่ยเฮาก้อนละ
ครับ อืมมันก็ต้องมีค่าส่งล่ะบวกเข้าไป
มีค่าส่ง ก้อนละยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทรวมส่ง
เออ ก็บ่ได้ถือว่าราคาสูงปานใด
บ่ราคาสูงเลยครับBawRom
แต่มันสำคัญคือวิธีการนี่แหละ
วิธีการ
เออเอาจัดไปบัดนี้มัน
ครับผม บ้านนี้ของผมนะครับก็คือการย่อยเชื้อเห็ดของผมก็
อืม
ต้องเบิ่งลักษณะเสื้ออันนี้สำคัญเลยปัจจัยสำคัญเลยครับ
บ่ เบิ่งแนวใดล่ะบัด
ถ้าสมมุติว่ารวมอันนี้ก็สมมุติว่าอันนี้จะเป็นเสื้อแก้ครับสังเกตเบิ่งเป็นเส้นใย
หึ เออ
ครับผมถ้าใยเดินเต็มเยินหนานี่เป็นเสื้อที่พร้อมใช้แล้ว
อืม อืม
ครับผมแต่ถ้าหนามากหนาขาวหนาเลยครับเป็นใยที่แก่มันจะเฮ็ดจะค่อยบ่ค่อยออกดีแบบนะครับผมจะจะบ่ค่อยให้ลูกค้า
อืม บ่ ส่ำนี้พอดีบ่
ซ้ำนี่พอดีครับซ้ำนี่
อืมอืม
อ่ะบาดในกระบวนการของผมก็คือแกะเลยครับแกะแกะ
อ๋ออันนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งเลยบ่นี่
เฮ็ดให้เบิ่งเลยครับเฮ็ดให้เบิ่งเลย
เอาเอาให้เบิ่งจักก้อนเนาะ
เบิ่งจากก้อนนึงครับ
โอเคเลยมันอยู่จังไดหม่องอยู่มันเสื้อเฮ็ด
มองอยู่มันบ่ครับมันเป็นเสื้อที่เขามายดเลยนะครับBawRom
อ
เขายดยดืแล้วไปมันก็ไปตามนวลฝ่าย
ม โอ้โอ้เข้าใจแล้ว
เขาครับเป็นหัวเสื้อนะครับอ่าเฮาสิไปโรยใส่อาหารที่เฮามักครับ
หัวเชื้อ อืมอืม
อันตัวที่เฮามักที่อันนั้นเป็นกากมันน่ะเป็นอาหารเป็นปัจจัยสำคัญที่เฮาสิขยายเสื้อออกไป
อืม อืมอืมหม่องอาหารอยู่มัน
แม่นครับ
หม่องอยู่หม่องกินอาหาร
แม่นครับนี่เฮาก็จะมาย่อยแบบนี้เลยครับเสื้อเห็ดเพืองต้องย่อยแบบนี้ครับย่อยให้มันมุ่นให้ละเอียดให้เป็นก้อนแบบนี้ก็บ่ได้ครับเพราะเฮ็ดเฮ็ดเอาสิว่าเป็นกองเป็นกลุ่ม
เออ บ่ เอ
ถ้าเฮ็ดกองแบบนี้นะครับอ่าต้องย่อยคักๆต้องย่อยให้มุ่น
อย่อยคักๆบ่ได้เป็นหยังล่ะบ่ะ
บ่ได้เป็นหยังครับ
อืม
ย่อยให้มุ่นแต่ถ้าว่าจะให้ละเอียดเลยนี่มือนี่ต้องต้องสะอาดนะครับอย่าให้มีพวกแอลกอฮอล์อย่าให้มีกลิ่นเหล้ากลิ่นยาสูบแบบนี้นะครับ
น้ำมงน้ำหอมห้ามเลยตายเรียบ
น้ำหงน้ำหอมห้ามเลยตายเรียบต้องล้างน้ำอุ่นดีๆ
บ่
ครับผมเสื้อนี่เพราะว่าเป็นปัจจัยสำคัญได้ครับเนาะเสื้อมันอ่อน
โอ้แสดงว่าต้องแนะนำเลยผู้ใดจับเสื้อเฮ็ดต้องให้สะอาดเลยล้างมือสะอาดสะอาด
ถูกต้องครับผม แม่นครับBawRom
ห้ามมีน้ำหอมอีหยังต่างๆ
แม่นครับ
เอาบาทนี่จังใดบาทนี่
ครับผม ย่อยแบบนี้แล้วจะเป็นตัวนี้ครับที่ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่กับตัวนี้จะเป็นอาหารเสริมถ้าสมมุติว่าเสื้อโลนึงนี่เขาไออาหารเสริมถุงนึงนี่เขาสิเขียนว่าให้ใส่สิบสองก้อนแต่ผมบ่แนะนำหลายปานนั้นถ้าเฮาใส่หลายนี่เฮ็ดมันสิออกดอกน้อย
อืม คืออีหยัง อืม
ก็คือให้ลดตัวนี้เพราะตัวนี้มันช่วยอีหยังต้องฮู้ว่ามันช่วยอีหยังก่อนก็เฮาจังใส่มันช่วยในเรื่องของการจับดอกครับดอกสิบ่ค่อยฝ่อบ่ค่อยยุบตัวนี้ครับ
เออมันช่วยอิหยังนี่ บ่ โอ
อ่าดอก้สิแน่นรากสิแน่นรากสิเหนียว
เออ
ครับตัวนี้ฮะก็ผสมใส่จากกำกำมือนึงเนี่ยครับต่อเสื้อก้อนนึงนะเมื่อกี้นี่ก้อนนึงนะครับผม
อ๋อสมมุติกำมือหนึ่งอ่าโอเค
ประมาณกำมือกำมือนึงนี่บ่ต้องใส่ลายครับ
ครับ อืม
แม่นตัวนี้มันสิเป็นผงแบบนี้ครับBawRom
เออ
เฮาก็ใส่ประมาณสักกำมือก็ได้ครับนี่ประมาณใส่ประมาณนี้
เออ ใช้เบิ่งแหน่ ขอถ่ายก่อน
นี่ครับนี่ครับ
เออ
มันสิเป็นแร่ธาตุนะครับก็ใส่ประมาณนี้แหละครับBawRom บ่ต้องใส่หลาย
เออๆๆๆๆๆ
อ่าผสมคลุกเคล้าเข้ากันถ้าเฮาลายก้อนเฮาก็เฉลี่ยเอานะครับประมาณนี้โดยที่เฮาเฉลี่ย
อืม อืม อืม
นี่ครับต่อก้อนประมาณนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันและหลังจากนั้นก็เอาตัวนี้ไปโรยครับบาดนี้
อืม ไปโรย
ไปโรยใส่ที่เฮาเตรียมเลยครับ
โรยหนาโรยส่ำใด
โรยก็ให้พยายามให้ทั่วๆครับBawRom
อืม
ให้ทั่วๆพอบ่ต้องหนาหลาย
คล้ายๆเราโรยอิหยังดีถ้าอธิบายให้พี่น้องเข้าใจ
ถ้าอธิบายก็คือหว่านปุ๋ยนี่นะครับปุ๋ยผักปุ๋ยหญ้านี่
เออหว่านปุ๋ยให้มันยะ
ครับผมให้มันกระจายทั่ว
โอ้โรงหนึ่งใช้สามสิบหกก้อน
ไปประมาณ สามสิบหกก้อนห้าคูณแปด
ห้าคูณแปด
ครับผมของผมสำหรับสูตรผม้
โอ ครับ
ครับผมบางคนก็ใส่หลายกว่าผมบางคนก็ใส่น้อยกว่าผมแบบนี้นะครับแล้วแต่คนแล้วแต่สูตรมันเพราะมันมีหลายแบบหลายสูตรนะครับBawRom
อืม ครับ อืมๆก็กระจายให้มัน
ครับผม
ทั่วถึง
ตอนเคยมีข่าวว่าเขาตายเพราะว่าเข้าไปแล้วมันบ่มีอากาศหายใจครับBawRom มีแก๊สมีหยังเฮาต้องเปิดโล่งไว้ก่อนครับ
อืมอา บ่
เปิดโล่งหน้ากำลังปัจจัยสำคัญเลยสั้นเจ้าตายเป็นข่าวเลยครับ
ซั้นเจ้าตาย เออ เปิดหน้ากับหลังไว้
แม่น
บ่
ย่างเข้าไปในโล่งนะครับ
เราต้องเปิดไว้ก่อนก่อนเราเข้าไปโรย
ต้องเปิดก่อนหนึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ครับผมเพื่อให้อากาศถ่ายเท
อืม
ค่อยเข้าไปโรยเสื้อเห็ดครับBawRom นี่ปัจจัยสำคัญ
อืม บ่
พอโรยแล้ว <laughs> หดน้ำคือคือเก่าเลยคือตอนแรกเลยตอนที่เขาเอากากมันขึ้นให้น้ำหยดลงมา
ให้มัน หยดลงมาให้มัน
หยดลงมาก็หดทางใต้น้ำ
อืม
พอเสื้อเห็ดใส่เสื้ออะไรเด้บาดนี่BawRom
อืม
ตอนแรกก็เฮาก็หดอาหารให้มันไหลลงมาแล้วอาหารมันทั่วไปแล้วน้ำเพื่องน้ำใต้พอเฮาก็หดผ่านบาดในเสื้อเห็ดบาดน้ำเสื้อเห็ดมันไหลลงมาเฮาก็มาหดเสื้อเห็ดให้มันเต็มทางใต้อีกบาด
อือๆๆ อืม ครับ
ที่ผมว่ามันจะออกทางใต้ทางทิ้งครับอ่านั่นแหละบางคนก็หดแต่ทางหน้าแล้วก็แล้วนะครับมันสิบ่ยศมันสิบ่ทางใต้มันสิบ่ได้กินเสื้อเห็ดเสื้อหยังแบบนี้นะครับเสื้อเห็ดสิบ่ติด
อืม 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 ครับ
ครับผมแล้วมาในพอหดแล้วปิดโลงให้สนิทบาดนี้ครับ
อืม
เอาโลงเรือนลงให้สนิท
ครับ
ครับผมลงคุมไว้แบบนั้นเลย
คุมไว้เลย
คุมปิดไว้ให้สนิทเลยครับ
เออ
ปิดไว้ให้สนิทสี่มื้อครับ
สี่มื้อ
มาตัดใยบาดนี้ครับ
ตัดใหญ่
ครับผมตัดก็คือเปิดหูเจาะหูครับบาดนี้
อืม
เจาะหูคือแบบนั้นครับแต่ช่วงนี้นี่ครับนี่เป็นปัจจัยหลักเลยข้อสำคัญช่วงหน้าหนาวครับ
อืม อืม หน้าหนาว
ห้ามเปิดหูห้ามเปิดอากาศเด็ดขาดครับ
บ่
ครับผมเหตุใดจะว่าในนั้นเพราะอากาศข้างนอกมีแต่ความเย็นครับBawRom
โอ้ เออ
ความเย็นเฮ็ดเพื่องครับมันมักความร้อนครับ
อืม
อ่าอากาศเย็นเข้าไปเฮ็ดเพื่องบ่มีมันบ่มีความร้อนมันก็บ่เกิดนะครับBawRom
อืมๆๆ
เอาส่วนนี้เฮาคือเฮาปิดไว้ให้มันมีความร้อนในใน
อืม
ครับผมปิดหูไว้เลยแต่แต่ก็บ่แม่นว่าปิดสนิทได้
อืม
ก็เฮ็ดอ่อยๆไว้แบบนั้นครับเห็นบ่หูเล็กๆน้อยๆให้มันเข้าเป็นเล็กๆน้อยๆเพื่อเฮาจะรักษาความร้อนในโรงเรือนอุณหภูมิในโรงเรือนนี่แหละครับสำคัญเลย
อื อๆๆๆ อืม อืม อ๋อแต่ถ้า หน้าปกติเราจั่งเปิด
หน้าปกติเฮาจังเปิด
เอ่อเรารดน้ำซุมื้อบ่เออเว้าเรื่องรดน้ำเด้
หดน้ำบ่หดซุมือสำหรับสูตรผม อย่างที่ผมบอก
อืม
BawRom บางคนเขาบ่ได้
มันซุ่มอยู่แล้ว
มันชุ่มอยู่แล้ว
บ่จำเป็นต้องรด
บ่จำเป็นต้องหด
อืม
เพราะว่าถ้าหดนี่เห็ดเฟืองมันจะฝ่อจะยุบครับมันถึกน้ำ
อืมอืมอืมได้เบิ่งจั่งใดของสูตรเฮาจั่งสิรดน้ำ
เบิ่งสังเกตลักษณะเสื้อ BawRom สังเกตลักษณะเสื้อเสื้อมันแห้งมันจะเป็นขาวๆ
อืม อืม
เป็นขาวๆขาวๆแห้งๆเฮาป้าให้เสื้อแห้งแบบนั้นบ่ได้
อืม
ต้องเพิ่มน้ำแหละเพื่อรักษาให้เสื้อบ่ตาย
อืม อ
ครับผืมถ้าเสื้อบ่ตายความร้อนได้แนวใดเขาก็เกิด
ม อืม
ครับผมต้องเบิ่งว่าถ้าเฮ็ดเริ่มจับเม็ดจับหยังแบบนี้หดบ่ได้ครับ
บ่
เพราะว่ามันสิยุบมันสิตายไป
อืม
ถ้าหดแห้งเลยแต่มันต้องหดฝอยๆได้
อืม
ครับฝอยๆผ่านๆได้
อืมอืม
ครับผมหดฝอยๆผ่านๆได้
โอ้ อันนี้คือนับตั้งแต่มื้อแรกมาจนฮอดมื้อสุดท้ายนี่ก็คืออันนั้นเลยซาวมื้อ
เช้ามือครับใช้เวลายี่สิบมือ
ตั้งแต่หมักตั้งแต่ลงลุงลงเรือน
ครับผมเห็นเฮ็ดเลยยี่สิบมือนี่ครับ
ปาดที่โถพี่น้องป้องปายเฮา
ครับผม
สุดยอดเลย
ครับผม
เอาเว้าถึงโรงเรือนเฮาเนี่ยจักหน่อยเพื่อพี่น้องได้เข้าใจว่าเฮาสิเฮ็ดสิสร้างแบบใด
อันดับแรกเลยข้าอยากเฮ็ดนะครับว่าโรงเฮ็ดเห็ดเฟืองก็ต้องมีโรงเรือน
อืม อืม
ครับผมโรงเรือนมีส่วนปัจจัยสำคัญครับ BawRom
อืม
อันดับแรกก็คือถ้าโรงโรงอันนี้มันเป็นสามล็อกสามแถวนะครับ
ครับผม
มันมันสิบ่คือสองล็อกคือโรงนั้น
อืม
ครับผมโรงตัวนี้นี่ สั้นเพาะนี่สิอยู่ที่ประมาณเมตรหนึ่งครับ
อืม
เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งเนี่ยห่างจากพื้นระยะห่างสั้นนี่มีส่วนครับบ่แม่นว่าเฮ็ดติดดินเฮ็ดห่างได้บ่แบบนี้
อืม อืม อืม
มันบ่ได้ครับแบบนั้น
ครับ
เพราะว่าความชื้นความร้อนมันสิ หายโตเร็ว
อืม
ถ้าความสั้นมันบ่ให้ความถี่ความหยังมันบ่ได้นะครับ
อืมอืมอืม
BawRom ก็เลยต้องจากพื้นนี่วัดขึ้นมาประมาณสี่สิบเซนครับ
ครับ
สี่สิบเซนก็เริ่มเป็นสั้นแรก
ครับ
ครับผมสั้นที่สองต่อไปก็ถ้าสั้นเพาะหนึ่งเมตรนะ
อืม
ห่างสี่สิบเซน
อืม
ครับผมสี่สิบห้าเซน
อืม
อยู่ระดับนี้หกสิบเซนเจ็ดสิบเซนได้ไหมไม่ได้
เป็นหยัง
เพราะมันห่างลายบ่รวมมันห่างลายแม่นบ่ลมมันผ่าน
เออ อ๋อ
ลมมันผ่านมันแห้งเร็วครับ
โอ้
ถ้ามันสั้นมันติดกันแม่นบ่ครับลมมันบ่ค่อยผ่านความร้อนความชื้นมันละอุ
ลุอุโพด
ได้กันตลอดอ่ะมันบ่มันได้กันนะครับมันเฮ็ดมันก็ออกแล้ว
เกินไป อืม อืม
ครับผมถ้ามันห่างลายลมมันผ่านมันก็แห้งมันรักษาความชื้นเนี้ย
อืม ต้องระยะประมาณนี้ล่ะ
ต้องระยะประมาณนี้ครับ
ครับผม
ครับผมสี่สิบถึงสี่สิบห้าเซน
อืมอืม
ครับผมก็สั้นตัวนี้ก็สี่สิบห้าเซน
อืม
หลังคาก็ห่างก็ห้าสิบเซน
อืม
ครับสูงเลยลายก็บ่ได้เพราะว่าเพราะว่ามันร้อนความอากาศมันสิลอยโตสูงแปลงเทงสิบ่ได้
บ่ อ๋อ ครับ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 
ครับผมแปลงเทงสิบ่ออก แต่ถ้าโรงบางคนสั้นใหญ่ได้บ่
อืม
ได้มีส่วนคือเดียวครับ
อืม
อ่ามาเบิ่งสั้นนี้ครับ
อืม
สั้นนี้นี่ กว้างเมตรห้าสิบครับ
อืม
กว้างนี่ครับนี่สั้นกว้างนี่ครับแต่นั้นมันสิเมตรหนึ่งครับผมเมตรห้าสิบก็วัดจากพื้นขึ้นมาก็สี่สิบเซนสั้นแรกครับ
อืม เมตรห้าสิบอ่า ครับผม
แต่สิมาห่างจากสั้นสองครับบัดสั้นสองนี่ต้องห่างห้าสิบเซน
อืม อันนั้นสี่สิบห้าสี่สิบ
มัน อันน่ะอันน่ะสี่สิบ สี่สิบห้าครับตัวนี้ต้องห้าสิบขึ้นครับ
ครับผม อืม
ห้าสิบอย่าให้เกินหกสิบเด็ดขาด
อืมอืมอืม
ครับผมเพราะว่าสั้นมันใหญ่ BawRom
อืม
สั้นมันใหญ่มันจ้อแม่นบ่ครับมันจ้อแปลงมันใหญ่แม่นบ่ครับทางกลางมันสิแห้ง
ครับ อืม อืม
ครับผมทางกลางมันสิแห้งถ้าเราเฮ็ดสูงเลยมันก็อากาศมันผ่านหลายมันก็แห้ง
ครับ
ครับผมอย่างที่ผมว่าห้าสิบเซนพอดี
เออเออเออ
ระยะห่างส่ำนี้ห้าสิบเซน
เออ
ครับผมจั่วกลางก็อย่างน้อยก็
อืม
ห่างเนี่ยจากหกสิบถึงเจ็ดสิบเซน
อืม
ครับผมความสูงตัวนี้ครับ
อืม
นี่แหละครับความความมีส่วน แล้วก็ล็อกเดินครับล็อกเดินนี่
อืม
ถ้าจะให้ดีอย่าให้เกินหนึ่งเมตรครับความกว้าง
อ๋ออันนี้จักเมตรสันเออจักเซนนี่
ครับผม อันนี้ฮะประมาณแปดสิบเซนครับมัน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 แคบโพดครับ
แปดสิบเซนล็อกเดิน
BawRom
อืม
ถ้าเฮ็ดแคบแบบนี้มันสิได้ช่วงหน้าหนาวข้อดีช่วงหน้าหนาว
อ๋อข้อดีหน้าหนาว
เพราะว่าความร้อนมันระอุหากันใกล้
อืม
ครับผมลงมันบ่ห่าง
อืม
ครับผมแต่ถ้าว่าความไอ้หน้าร้อนนี่มันต้องปล่อยอากาศให้เพียงพอ
อืม
ถ้าบ่เพียงพอนี่มันสิร้อนแห้งมันสิแห้ง
ฮ้อนแห้งมันสิแห้ง
ครับผมถ้าแบบนี้ก็เลยต้องแบบนั้นมันสิเหมาะกว่า
โอ้ แล้วแต่ช่วงอีกบ่ธรรมดา
แล้วแต่ช่วงครับ
ยากอยู่เด้อเนาะ
เฮ็ดปราบเซียนครับว่า
เฮ็ดปราบเซียน
ครับต่อให้เฮ็ดมาจากปีก็ถ้าถ้าลงอากาศลงฤดูก็
บ่
ตายคือเดียวครับ
ตาย
แม่นครับบ่ได้เฮ็ดเพื่องครับ BawRom
โอ้ยโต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 อ้าวโอเค
ครับผมครับผม ครับผมตัดไปได้
อันแบบใดก็ที่แม่ค้าอยากได้อะ
ถ้าแม่ค้าอยากได้เนี่ยจะเป็นดอกลักษณะดอกตันๆครับ
อืม
BawRom
ดอกตันๆใช่ตัวใด
แม่นครับนี่ประมาณนี้ครับประมาณ
ประมาณ
ครับนี่ดอก
โอ้ตัวนี้
แม่นแม่นครับพอจะมี
เป็นหยังเขาคืออยากได้ครับนี่
ถ้าแบบนี้คือจะเก็บได้อีกประมาณมือสองมือก็ยังบ่บานนะครับ BawRom ครับผมเขาสิค่อยผลิดอกไปเรื่อยๆนะครับมันสามารถเก็บได้หลายมือครับดอกแบบนี้
อืม บ่ โอ
แต่ถ้าว่าด้อกแบบนี้ครับ
ใส่
ดอกแบบนี้ครับเห็นบ่ครับมันแตกนะครับนี่
เออ มันแตกแล้วนี่
ครับผมมันแตกนี่ก็คือต้องต้องเฝ้าขายให้เบิดมือนี้ถ้าบ่เบิดมือนี้แล้วเขาก็สิบานนะครับ BawRom แม่นครับ
อืม แม่ค้าก็เลยบ่มัก
ครับผมก็เลยเฮาเฮาปลูกเฮาก็ต้องเฝ้าตัดออกครับแบบนี้
ฟ้าวตัดออก
แม่นครับครับ
เพื่อให้ตรงความต้องการของ
แม่ค้าครับผม
แม่ค้า โอ้ ยากบ่ปลูกเห็ดเฟืองยามหนาวนี่
โอ้ถ้าเว้ามือใหม่เลยนี่ยากเด้อครับ BawRom
อืม
ยากจังใดครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นนี่เฮ็ดสิฝ่อครับ BawRom
เห็ดมันสิฝ่อ
แม่นครับ
คำว่าฝ่อนั่นมันคือจั่งใด
ฝ่อนี่มันสิบ่ใหญ่ตึงแบบนี้ครับ BawRom มันสิยุบครับหัวหัวมันสิยุบมันสิบ่เป็นเต่งตึงแบบนี้นะครับ
บ่ โอ้ติ
มันสิเหี่ยวยุบลงไปเลยนะครับ BawRom
เหี่ยวยุบลงไปเลย อันนี้คือหน้าหนาวเลยก็เลยราคามันอยู่เท่าไหร่ล่ะซุมื้อนี้
แม่น มันถ้าราคาขายสิอยู่กิโลละร้อยซาวถ้าแถวสกลนะครับ
ราคาขายนะ
ครับผม
โอ
ราคาส่งก็จะอยู่ที่โลละร้อยครับผมร้อยเก้าสิบประมาณนี้ครับ
้ ฟังร้อย แต่ถ้าเป็นหน้าที่มันอันนั้นเดชหน้าที่มันปลูกง่ายเดช
ถ้าหน้าที่หน้าฮ้อนนี่บางพื้นที่ก็จะส่งที่โลละเจ็ดสิบแบบนี้ครับเจ็ดสิบหกสิบแบบนี้ครับ
ครับ บ่
ครับผมแต่ถ้าทางผมก็คือมันคนบ่ค่อยปลูกนะครับผมก็จะขายโลละร้อยคือเก่าครับ BawRom แต่ถ้าช่วงหน้าร้อนนะครับ
เอาติ
แม่นครับ <laughs> ทางเฮาบ่ค่อยมีครับ BawRom
คนบ่ค่อยปลูกบ่ทางเฮานี่ เป็นหยังเอามันปลูกยากบ่
มันก็ถามว่าปลูกยากบวกกับปลูกยากอยู่ครับแล้วก็ก็บ่คนส่วนมากก็บ่รู้จะเริ่มจังใดนะครับ
ครับ อืม
บ่รู้ว่าต้องเฮ็ดจังใดแบบนี้ครับเห็นเห็นแต่เขาปลูกเขาเพาะแบบนี้ครับ
บ่
ไปเบิ่งใน YouTube ก็อาจสิเพาะอ้ออยู่ครับแต่ก็ได้บ่หลายแบบนี้นะครับ
เออ
BawRom มันบ่คือเฮาเพาะแบบนี้นะครับ
บ่
ถ้าเพาะแบบนี้ถ้าถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็คือแนะนำให้มันเป็นแบบธุรกิจเลยครับธุรกิจในครอบครัวไปเลยครับเฮ็ดแบบนี้
อืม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 
เพราะว่าอย่างอย่างบ่ได้มันก็ต้องได้ โรงอย่างอย่างบ่ได้กับโรงนี่กับโรงละหมื่นแบบนี้นะครับคือของผมผมก็ตีไว้แบบนี้นะครับ
บ่
ครับผมเป็นธุรกิจครอบครัวแบบนี้นะครับBawRom
โอ้ได้การเลยเอาจังซี่มื้อนี้ก็บอกพี่น้องรถเนาะว่าปลูกจังใดเฮ็ดจังใด
ครับ ครับผม
ช่วงหน้าหนาวแบบนี้เนี่ยนะครับบ่ได้ห่วงวิชาหรอวะ
บ่ห่วงครับBawRom บ่ห่วงยินดีเลยครับยินดีแนะนำครับ
บู ยินดีแนะนำเลย
ครับผม
โอ้เข้าท่าเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ
ครับผม
เอาโรงนี้นี่ มัน อายุโรงโรงหนึ่งเนี่ยมันสิอายุจักปีจักจักโอจักเดือนเฮาเก็บแล้วผลผลิต
ผลผลิตนี่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะBawRom ครับเริ่มต้นนี่ใช้เวลาเพาะยี่สิบมื้อครับBawRom
อืม อืม
ครับผมเฮ็ดเพื่องสิเพาะเร็วครับ
บ่
ครับได้ได้
ยี่สิบมื้อปึ๊บได้เก็บ
ครับ ได้ได้เห็นแบบนี้เลยครับยี่สิบมื้อครับผม
เออแล้วจังใดต่อบัดนี้มันอยู่อีกจักมื้อบัดนี้
และบาท และบาทนี่แล้วแต่สูตรของแต่ละคนครับบาทนี่แต่ถ้าสูตรนี้นี่สิเก็บบ่เกินสี่ห้ามื้อก็เบิดครับ
เอา เอาบ่
ครับผมBawRom
สี่ห้ามื้อคือเบิด
เบิดครับBawRom เบิดกระทาออกต่อสองครับบาทนี่มันสิได้สองสุดครับเฮ็ดเพื่อง
โอ้เฮ็ดเฟืองนี่ถ้าเฮาเพาะแล้วนี่มันสิได้สองสุด
แม่นครับแล้วแต่สูตรของแต่ละคนครับ
เอาเลยแต่ของหลายคนอีกแต่อยู่นี่เด้ได้สองเทื่อ
ครับผมแต่อยู่นี่ได้สองเทื่อครับ
โอ
ได้ได้สอง้เทื่อได้สองรอบครับเบิดรอบนี้ก็ได้อีกรอบนึงครับ
ได้ เบิดรอบนี้ได้อีกรอบนึง
ครับผม
อันนี้เขาจะเก็บไปใช้นี่มื้อนี่
อันนี้เก็บไปส่งแม่ค้าตลาดเทศบาลไอ้ใบพัดเฮานี่ครับ
ใบพัดบ่
ครับผมตลาดใบพัดเฮานี่ครับ
โอ้ครับ
เพิ่นไอ้ต้องการไอ้เห็ดฟางครับช่วงนี้แย่งกันเลยครับบ่มีเห็ดบ่มีเห็ดครับช่วงนี้
บ่ บ่มีเฮ็ด
บ่มีเห็ดเลยครับ
โอ้แย่งกันเอาลูกซุมื้อนี่
ครับผม
อ่า
ไผเพาะได้ช่วงนี้ลาเฮ็ดเป็นราคาเลยครับBawRom
โอ
ครับผม
้ ได้การเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ
ครับผม
ป่าทิโต คือ เอาเก็บไปเรื่อยๆอ่า โรงโรงหนึ่งมันใช้ผลผลิตได้จักประมาณจักกิโลครับนี่
อันนี้ก็แล้วแต่สูตรแล้วแต่การเพาะของแต่ละคนครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นของน้องเนาะครับBawRom ของน้องโลงนี่ยางบ่ได้ก็ต้องได้สองร้อยโลครับสองร้อยโลขึ้นอยู่ครับ
ครับ ขึ้นเลยสองร้อยโลขึ้น
ครับผม ครับผม
เนาะโรงโรงหนึ่งนี่
ครับผม
อ่าโถ
ลงขนาดอันนี้ลงขนาดห้าคูณแปดครับBawRom
ห้าคูณแปด
ครับผมความกว้างห้าเมตรครับ
อืม
กว้างตั้งแต่พยางมาหอนนี่ครับความยาวแปดเมตรครับ
อืม อืม
ครับผมขนาดโลงขนาดสั้นมีส่วนครับการเฮ็ดสั้นบ่แม่นสิเฮ็ดใหญ่เลยกว้างเลยครับแม่นแม่นครับ
บ่ เออ เอาเดี๋ยวจังมาอธิบายกันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตไทยเอาพุทธเทศก่อนเฮาจังสิบ่ต้องอยู่ในนี้โดน
ครับผมครับผม
เอา